สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณ
ะ
ะ
แม่ทั้งสองท่าน
ค่ะ
ทริปนี้มาครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะแสวงบุญ
ครั้งที่สี่ แล้วค่ะ
โอ้
เออ
คุณหมิวมาครั้งที่สี่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณแม่ครั้งที่เท่าไหร่คะ
ก็เท่ากันค่ะ
ครั้งที่สี่ใช่
เท่ากันใช่ไหมคะ
ค่ะก็
ค่ะ
แล้วหนู
ไปทุกที่
ค่ะ
กับหลวงพ่อไป
ค่ะ ก็คือความรู้สึกทุกทริปไปก็คงจะได้เล่าไปแล้ว แต่ว่าหนูขออนุญาตถามความประทับใจของทริปนี้ดีกว่านะคะทริปนี้เรามาขอนแก่นแล้วก็จังหวัดชัยภูมินะคะ
ค่ะ
ระหว่างสองวันที่เราจัดทริปแสวงบุญเนี่ย คุณแม่มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ประทับใจอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่เรามาแสวงบุญแบบเนี้ย มีประโยชน์มากน้อยเพียงใดค่ะคุณแม่
รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่ นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ประทับใจ เพราะว่าสถานที่ที่เราไปอะค่ะ มัน มัน มันไม่ได้แน่นมากเหมือน เหมือนครั้งก่อน ๆ ที่เราไป มันแบบมัน มันอยู่ในระ ระยะเวลาที่ช่วงที่พอดี แล้วก็สถานที่ที่เราไป สถานที่ที่เราไปพักอะค่ะ มันสะดวกสบาย ใช่ อันนี้ค่อนข้างประทับใจ
ก็ได้ความต้อนรับจากคุณหมอ
ใช
ต้อนรับ
นาใช่ไหมคะ
่ใช่ค่ะ
แล้วก็พระอาจารย์สมเกียรติต้อนรับคณะทีมแสวงบุญของเราได้ดีมาก
ใช
ที่หลับที่น่อนนอนดีมากเลยค่ะเมื่อคืน
<chuckles>
ค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ให้มาให้ความรู้ด้วย ได้
ใช
ค่ะ
ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งความรู้การอ่ารักษาสุขภาพตัวเองด้วยใช่ไหม
่ ใช่
ใช่
คะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประทับใจอะไรบ้างเอ่ย
ประทับใจ
ประทับใจ
ไปทุกทริปก็ประทับใจเกือบจะทุกทริป ทุกทริปเลยค่ะประทับใจ คือน้อยมากที่จะได้มีโอกาสมา มา มาทริปแสวงบุญ อย่างงี้นะคะ เพราะปกติถ้าเราทำบุญ ทำเหมือนอย่างที่พ่อปานบอกอะค่ะ ทำบุญสังฆทาน หรือว่าทำบุญ อะไรอย่างเงี้ย แค่มันอาจจะเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ว่าอันนี้เราดะ ได้มาไปเป็นหมู่คณะไปด้วยกัน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วยิ่งเราถือศีล แปด ด้วย บุญของเรายิ่งมหาศาล แล้วเหมือนเราเอาบุญไปให้เขา อย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งที่เราได้กลับคืนมา เราอาจจะ วันนี้เราอาจจะมองไม่เห็นหรอกว่า เรา จ อาจจะได้อะไรไปบ้าง แต่ว่าเรา มันรู้สึกว่าประทับใจ แล้วก็เหมือนมันปิติอะค่ะมัน
ความสุขทางใจเราเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ๆ ๆเชื่อว่าการที่เราเป็นผู้ให้อะค่ะ
ค่ะ
ย่อมมีความสุขกว่าเป็นผู้รับอยู่แล้วใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเปรียบเสมือนเราเนาะบางทีเราผู้เหมือนผู้ตกทุกข์ลำบากอะไรเงี้ยแล้วมีคนมาช่วยเหลือเรา
ใช่ บางที บางทีเราเป็นแค่มนุษย์อะค่ะ แล้ว
ค่ะ
บางทีเรากินอิ่ม กินไม่อิ่ม หรือกินอะไรอย่างเงี้ย บางทีเรา เราก็ทุกข์แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ล ทั้ง ๆ ที่เรามีครบ จะครบทุกอย่างแล้ว เรา เรายังรู้สึกว่า เออ เรายังมี ยัง เรายังเป็นทุกข์ เรายังมีความทุกข์ แล้วเรามองดวงวิญญาณอะค่ะ ที่เขาไม่สไม่มีโอกาสที่จะได้ทำบุญ
ไม่มีโอกาส
หรือไม่มีโอกาสที่จะได้รับบุญกุศลตรงนี้เลย ซึ่ง ซึ่งเรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าการได้เป็นผู้ให้รู้สึกว่าเป็นปิติมาก อย่างเงี้ยค่ะ
อิ่มบุญอิ่มใจ
ค่ะ
ใช
ด้วยเนาะ แล้วก็ได้มากับทริปหลวงพ่อด้วย
่ๆ ใช
เป็นบุญมากเลยค่ะ
่ใช่
แล้วก็เป็นกำไรชีวิตด้วยเนาะที่ได้มากับ
ก็ ใช่ๆ ก่อนปีใหม่ด้วย
ทริปหลวงพ่อ
อย่าง
อ่
ด้วยได้
เงี้ยใช่ค่ะ
า
ทำบุญต้นกฐินกับหลวงพ่อด้วยปีใหม่ด้วยเนาะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
ทำบุญต้อนรับปีใหม่ใช่ไหม
ใช
ใช่ให้ด่วง
คะ
ใช่
วิญญาณให้สรรพสัตว์ด้วย
ค่ะ
ใช่ รู้สึกดีค่ะ
แล้วคุณแม่ทั้งสองท่านมีความเชื่อมั่นยังไงบ้างคะที่หลวงพ่อพาเราทำแบบนี้โปรดวิญญาณแบบนี้มีความแบบเชื่อมากน้อยเพียงใดคะใน
ช เอ่อเชื่อมั่นมากค่ะ
เชื่อมากค่ะเชื่อ
ขนาดดวงวิญญาณที่เป็นบริวารของเจ้าชายวรมันที่ เจ็ด อะค่ะ
ค่ะ
เขายังมีความเชื่อมั่นเลยว่าสักวันหนึ่ง
ค่ะ
เจ้าชายวรมันต้องมาโปรดเขา ต้อง ต้องมา
จำกลับมา
เขายังรอ แล้ว แล้วเราเป็นมนุษย์อะค่ะ เรามีโอกาสได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่
สิ่งที่ไม่เห็น
เออ ที่ไม่ได้เห็น อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เออ เรา เราเชื่อ เราเชื่อมั่นมาก
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะขอบ ขอบคุณกัลยาณมิตร กัลยาณธรรมที่ดีทุก ๆ ท่านนะคะ ที่ได้เดินทางร่วมแสวงบุญด้วยกันน่ะค่ะ อยากจะให้มีโอกาสได้จัดทริปอย่างงี้บ่อย ๆ นะคะ ถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะไปด้วยทุกทริปเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วได้ข่าวว่าที่สนใจโปรแกรมดีท็อกของคุณหมอนาใช่ไหมคะค่ะก็อยากจะสุขภาพดีเนาะแล้วก็ไม่พึ่งเอ่อแพทย์ทางเลือกเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
หันมารักสุขภาพหันมาใช้ธรรมชาติบำบัดตัวเองใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ขอบคุณหลวงพ่อกิตกิตสาโลแล้วก็ทีมงานที่ทำทริปนี้ขึ้นมาให้
ใช่ค่ะ
อ่า
พวกเราได้มาทำบุญช่วยเหลือปลดปล่อยดวงวิญญาณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสา
ค่ะสาธุ
สาธุ
ธ
ค่ะแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนทริปนี้เหมือนมีความสุขกันทุกคนเลยนะคะ
ุอนุโม ค่ะ
สา
ส
สา
ธุ
าธุค่ะ
ธุค่ะ